ครับบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับมื้อนี้บ่ได้ขายรถไถพี่น้องครับมาเอาปลาครับ โอ้ยสวัสดีครับวันสงกรานต์ครับสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบแปดครับบ่ได้มาเล่นน้ำมูลครับสงกรานต์ครับมา มาเอาปลาพี่น้องครับมาเบิ่งครับ
ปลาข่อนเนาะ
โอ้ยพ่อเฒ่าพามาสู่ป่าเบิ่งครับสันหลังครับป่าตองครับ สอนเลยบ่
ปลาโดอีหลีตัวตัวนี้ปลาโดปลาโดปลาโด
ครับโอ้บักใหญ่บักโด บักโดบักโดนี่
ปลาโด
ได้ปัจจัยได้ไป ค่อยๆค่อยๆด้วยกัน เอาหนึ่งตัว สองตัว ไปแล้วมาดู ผลงานครับผลงานพูดพูดไปแล้วไปแล้วไปไหม
จับจับ
กล้าบ่กล้าจับ
ใส่รอบเลยบ่เพิ่มใส่หวิงก่อน
ใกล้ๆครับสวัสดีครับ สอนปลาครับโอ้ยปลาตองครับตัวละโลครับ ตัวละโลตัวละโล
พ่อโจนั่นเด็กขีบ
ของแท้ได้ได้เอาสอนสอนปลาโดไปสู้พี่น้องเบิ่งกันนะ เอาค่อยๆปลาโดเขาต้องจับค่อยๆ
โอ้ยก็ยังบ่อยู่ ได้แล้วไปประเด็น
เรียบร้อย ไอโดครับ โดยักษ์ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยของแท้พี่น้องครับ ยังไงกูมูนี่สาแล้วครับปลาตองนี่ มีแต่โล่นะครับนี่โล่ขึ้นครับนี่ เพิ่งปลาสลิดครับ
ไปจังได๋
มามามาทีนี้มาจะพาไปเบิ้งคอนโดปลา เบิ้งคอนโดปลาก่อน มากองมานี่ อ่ะ ปลาในคอนโดนะพี่น้องเด้อมาเบิ้งครับบาทนี่ ปลาช่อนในคอนโด นี่นะครับเลี้ยงไส้โกนเขาเอิ้น ปลาในคอนโดนึกซาบลาบอยู่ครับ โอ้แจกมันมันมืดเว้ย มาฟังนี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับ โอ้ยน่าจะเป็นโล่ครับอยู่ในนี่ครับนะเนี่ยเดี๋ยวไงฟังนี่เบิ้ง <laughs> ของแท้ครับ นอนกองกันสากงากอยู่บัดนี่ นอนไม่พ่อบัดนี่ เขาเปิดฟ้าแล้ว
มีน้ำลูก
โอ้ยเอาไปค้างเอาไปค้างท้องที่ตายก็นี่นี่ครับปลาตองครับปลา ดูเอา โอเคครับ
ต้องให้มันนิ่งก่อน
ไปเบิ่งดูบนหน้าเขา
ไปประเทศนี้ต่อไปที่พาไปเบิ้งเขาหน้าปังเพิ่นครับ อี พี ต่อเนื่องเลยนะครับคุณครับทีมงานเพิ่นกำลังกัน
ประมาณสิบสิบหาอุ้มได้อยู่แน่นอน
โอ้ยกำลังเก็บปลาครับไป
บ่ต่ำก็สิบหาอุ้มเบิ่ง
เอามาเบิ่งเขาหน้าปังงามครับบัดนี่ อี พี ต่อเนื่องครับ เป็นเขาหน้าปังเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อสิบเอ็ดไร่ว่าสั้น ยังตามผมว่าได้ต้องได้สิบสองอุ้มครับ โอ้ยผม โบใส่แล้วเขาอันนี้แบบนี้ <laughs> งามครับงามแน่ครับพุ่น ห่วงก็เป็นห่วงไงครับ สูงกว่ามันเพียกเอิกผมนี่แหละครับ ข้าวนาปังครับ ข้าวนาปังข้าวเจ้า ผมว่าจะได้ราคาดีก็ข้าวเหนียวหน้าปังครับ <laughs> ห่วงไงอุ้มหนาติ๊กเลยครับพุ่นนะ โอ้ยเอา อยู่ดีไม่ย่างสุผู้สุคนเด้อนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวว่ากันกินหลายเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับสวัสดีครับ